มากๆค่ะ เชิญกับที่ได้ค่ะ
แต่เอ๊ะทำไมชุดการทดลองที่สองจึงเกิดสวรรค์บนดินได้ล่ะคะเพื่อนเอม
นั่นสิคะเพื่อนอิมและท่านผู้ชมล่ะคะ รู้ไหมคะ
รู้ไหมคะทราบไหมคะ
ทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ถ้าไม่ทราบวิทยาศาสตร์
ในการแสดงชุดนี้เป็นการจำลองการเกิดเมฆ ในชุดการทดลองที่สองของเรานั้น สามารถเกิดเมฆได้นั้น ก็เพราะมีปัจจัยในการเกิดเมฆครบนั่นเอง ซึ่งปัจจัยในการเกิดเมฆของเรานั้น ก็มีน้ำร้อนที่ให้ไอน้ำแทนไอน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติ บนพื้นผิวของโลก ที่ระเหยไปจับกับควันธูปจึงทำหน้าที่เป็นแรงอนุภาคควบแน่นกับฝุ่นละอองที่แขวนลอยอยู่ในอากาศ จากนั้นก็ลอยตัวสูงขึ้นไปจับกับอุณหภูมิของอากาศที่เย็นจัดถึงระดับควบแน่น กับน้ำแข็งบนถาดนี้ทำให้ไอน้ำหรือฝุ่นละอองควบแน่น เห็นเป็นหยดน้ำเล็กๆ รวมตัวกับกลุ่มควันสีขาวทำให้เห็นเป็นลักษณะ คล้ายกับการเกิดเมฆอย่างที่เห็นไงล่ะคะ
จากหลักการดังกล่าวเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การทำฝนเทียมในโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และและการเกิดเมฆหมุนเวียนตามวัฏจักรน้ำตามธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารค่ะ ต่อไปเป็นการทดลอง
การทดลองเกี่ยวกับไฟ
เกี่ยวกับไฟ
เกี่ยวกับไฟ มันมีชื่อว่า
ว้า
ว่า มหัศจรรย์เปลวไฟพิศวง เพื่อนอิ่มคะ เพื่อนอิ่มลองไฟดูถุงมือนี้ดู